ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
มาครับลูกเขย
อืม
ครับ ลูกเขยแม่กระเป๋าไม่เอา
อืม อืม แป๊บแป๊บแป๊บนี่ อึ๊บ นี่ หายใจโยม อืม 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 อ่อนตัวตา แขน อืม อืม เอ๊บ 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 เป็นไง
โล่งเลยค่ะ
เฮ้ยจะโล่งไวหน่อยใช่ไหม
โล่งเลยค่ะ
เอาแข้งขาไป ไปเดินไปเหินไปวิ่งโทษ นี่ โทษ เอ๊บ จุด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  ท่านี้ประหลัดชอบมาก บอกให้รู้ เห็นไหม ท่านี้ประหลัดชอบ มันจะโล
ใช่ค่ะ
ชื่อว่ามะเร็งใต้นมเนี่ยแค่นี้จบได้
อืม
มันจะเบารู้สึกชัดเลย ให้เสร็จภารกิจถึงจะประกาศ จะประกาศเร็วนะ เนาะ ประกาศแน่ ไม่ทราบ จะตามไม่ทำพวกวัคซีนบอก จะบอกให้รู้ บ้านเมืองเสียหายเยอะวัคซีนเนี่ยสั่งมาทุกที กระตั้งนะ ผลิตเองก็ไม่ได้หรือผลิตเองก็ เสร็จแล้วก็มาเตะตัดขากันในมาตรฐาน ไม่ได้คิดส่งเสริมขายเลยจริง ที่แต่จ้องซื้ออย่างเดียว ปีไหนมันจะ เลิกกันได้ ก็เชงก็มีตัวอย่างแล้วที่จะส่งเสริมเขา
ป้าเชงแรงไปหน่อย
ไม่ยอม ก็ยอมรับกันทั้งโลก แรงๆนี่มันต้องการ ความแรงเขาไม่มีดีก็จะแรงได้ไง ไหม เขาก็ไม่ใช่เป็นภัยสังคมเช่นกันเดียว ฐานะเขาขนาดไหน ใช่ไหม นะ มนุษย์เรามีดีมีฐานะหน่อยก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นอย่ามีดีสุดฐานะ นะ นั่นเป็นตัวจ้องมองชาวบ้าน
ค่ะ
คนอิจฉามันเยอะ
เป็นจุดอ่อนของคนไทยด้วยนะคะ คนไทยไม่ค่อยยอมรับกันเอง
แทนที่จะส่งกันไปยังสร้างเพื่อน ไป นั่นไปเยอะๆตีตลาดโลก ใช่ไหม 4.0 มาฆ่ากันเองสุดท้าย
อืม
สร้าง ขุนศึกนะ
อืม
จะได้มารับระเบิดกันเอง ไม่ได้ต่อท่อไปนอกประเทศ ไม่ได้คิดเลย ที่จะไปท้าทายต่างประเทศไม่เคยมีเลย
ค่ะ
เนาะ
อาจารย์คะขออนุญาตค่ะ
มันต้องท้าทายต่างประเทศ